นี่คือโซล่าเซลล์นะครับ สำหรับต่อกับพัดลมนะ พัดลมโซล่าเซลล์ ผมซื้อมาหนึ่งตัว ตอนนี้สายมันเนี่ย อ่า มันสั้นไปหน่อย น่าจะประมาณสักสามเมตร ปลายหัวเนี่ย อันเนี้ยนะ รุ่นนี้จะเป็นอย่างนี้นะครับ ผมก็เลยสั่งตัวนี้มานะ สั่งตัวนี้มานะครับ สิบ เมตรนะ สิบสอง โวลต์ ซี ซี ที วี ดี ซี หกจุดสอง ดี ซี ห้าห้าสองหนึ่ง สิบ เมตร ผมไม่เคยใช้นะ ก็ไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวจะวัดดูว่ามันครบ สิบ เมตรหรือเปล่านะครับ แล้วก็ตรงนี้ลองเสียบแล้ว ตรงนี้จะเป็นรูอย่างนี้นะ และนี้เขาก็บอกว่าต่อกับสายแผงโซลาร์เซลล์ได้ก็คิดว่าน่าจะได้นะครับ อันนี้ อ่ะ นี่นะ ประมาณนี้นะ เสียบเข้าไปนะ ผมจับมือเดียวไม่ถนัดนะครับ เดี๋ยวจะลองดูว่าสายมันครบ สิบ เมตรหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวผมจะต่อขึ้นไปที่หลังคาชั้นสอง เดี๋ยวเอาเอาบันไดมาต่อนะ แล้วก็จะเข้ามาทางประตูนี้ลงไปชั้นล่างนะครับผม แล้วไอ้พัดลมไฟฟ้าผมมันจะอยู่ชั้นล่าง พอนอนหลับตอนกลางคืนก็เสียบสายให้มันชาร์จ พอเช้ามาพระอาทิตย์ขึ้นมุมนี้นะครับ มุมนี้เป็นทิศตะวันออกขึ้นมานี่ปุ๊บ แล้วก็โน้มไปพระอาทิตย์ก็จะเลยมา ตรงนี้เป็นทิศตะวันตกนะครับ ถ้าเกิดว่าเราวางข้างล่างเนี่ย ตอนเช้าจะโดนบ้านบังใช่ไหม แต่อันนี้ถ้าเกิดข้างบนเนี้ยรับแดดเต็มๆตั้งแต่เช้า แล้วพอช่วงบ่ายแสงจากใบไม้ก็จะไม่บัง เพราะว่ามันอยู่สูงนะครับ มันอยู่ชั้นสอง บนหลังคาชั้นสองนะ อ่ะ เดี๋ยวดู นี่ก็ที่บ้านผมมีตัวนี้ก็ไฟโซลาร์เซลล์ ไอ้นี่ก็ไฟ ไฟที่ถือถือไปมาได้นี่ก็ไฟนะ ส่วนสองอันนั้น อันหนึ่งก็เป็นไฟที่ลูกตุ้มสีส้ม เดี๋ยวผมซูมให้ดู ที่อยู่ด้านล่างบ้าน แล้วก็อีกอันหนึ่งก็ไฟแผงสี่เหลี่ยมโซลาร์เซลล์ ตอนนี้ในบ้านผมก็พยายามประหยัดเงินนะครับ ด้วยการใช้พลังงานโซลาร์เซลล์นะครับผม พลังงานแสงอาทิตย์ อ่ะ เดี๋ยวมาแกะดูอันนี้ด้วยกันว่าครบ สิบ เมตรหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมวัดนะ แล้วผมจะบอกว่าครบหรือเปล่านะครับ เดี๋ยววัดก่อน อ่ะ มาดูนะ ว่ามันถึง สิบ เมตรหรือเปล่านะครับ ผมวัดให้ดู นี่ อันนี้ก็ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์สายให้นะ เดี๋ยวคลี่มันออกมาก่อน ดูเป็นตอนเป็นก้อนๆ อาจจะแลดูเหมือนไม่ถึงหรือเปล่า แต่พอคลี่ออกมาเออมันยาวดีเนาะ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราต้องถ้าถ้าคลี่มั่วๆมันก็จะพันแบบผมเนี่ยนะ จริงๆเราควรจะเมื่อกี้มันเป็นทับๆใช่ไหม เราควรจะพลิกออกเป็นทับๆก่อน อันนี้ผมก็รีบไปหน่อยเนาะ รีบไปหน่อย ไม่เป็นไร ค่อยๆดึง ให้มันคลี่คลายออกมา เฮ้ย ใช้ได้ใช้ได้ยาวดีนะ เดี๋ยวผมจะวัดดูนะครับว่าครบสิบเมตรป่ะนะ ดูนะ อันนี้ก็อยู่ที่ อ่ะ นี่นะใช้ไม้เมตรวัดเสื้อผ้านะ โดยประมาณนะนี่เมตรห้าสิบแล้วนะครับ ต่อไป สามเมตร สี่เมตรครึ่ง หกเมตร เจ็ดเมตรครึ่ง เจ็ดเมตรครึ่ง เก้าเมตร แล้วก็ เกือบสิบเมตรประมาณเก้าเมตรเก้าสิบนะครับก็โอเคนะหย่อนนิดหย่อนหน่อยโดยประมาณโอเค อ่ะเดี๋ยวผมไปติดข้างบนแล้วนะครับผมนี่นะก็ เก้าเมตรเก้าสิบเซนเกือบสิบเมตรได้นะครับขาดนิดหน่อย นี่คือพัดลมที่ผม ต่อสายมาจากบนบ้านเนี่ยนี่ สายนี้นะครับ นี่ ก็บ้านผมนะครับผมสายเนี่ยนะที่เมื่อวานผม ให้ดูวันนี้มาถ่ายวันใหม่ก็ยาวสิบเมตรโอ้พอดีเป๊ะลากได้ทั่วห้องเลยนะครับ ห้องก็ประมาณสัก ไปได้เลยประมาณสักห้าเมตรนะสบายสบายแล้วนี่ผมก็นอนมุ้งนะครับนอนมุ้งนะอากาศธรรมชาติอากาศดีมากตอนเช้าอาจจะร้อนหน่อยในฤดูร้อนก็เปิดพัดลมเลยพลังโซล่าเซลล์ประหยัดไปเยอะนะครับ นี่ ทั้งพัดลมนี่ก็ ดีงามนะครับผมดีงามหมุนได้ด้วย หมายถึงว่าส่ายส่ายหัวได้ด้วย นะ นี่ แล้วก็เปิดไฟได้ด้วยนะครับ มีสามปุ่ม หนึ่งเบอร์หนึ่งอันนี้ที่เปิดอยู่เบอร์หนึ่ง ต่อไปเบอร์สอง นี่แรงขึ้นแล้วนะ ต่อไปเบอร์สามนี่ มีเบอร์สามแล้วก็ มีไฟด้วยนะครับมีไฟนี่เยี่ยมมากเลยใช้พลังงานโซลาร์เซลล์แล้วก็สายตรงนี้เขามี อะแดปเตอร์เดี๋ยวผมหยิบให้ดู อะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับนี่นี่นี่ นะอะแดปเตอร์ตัวนี้นะ ยาวประมาณสักหนึ่งเมตรนะครับเนี่ยยาวหนึ่งเมตร นี่ถ้ากรณีที่นี่นะยาวหนึ่งเมตร นะถ้ากรณีตรงนี้ โซลาร์เซลล์แสงหมดก็ ดึงออก นี่ เอาอันนี้ต่อ เสียบเข้าไปรูด้านหลัง จะมีรูด้านหลังให้เสียบเนี่ยนะตรงนี้นะ เสียบเข้าไปปุ๊บแล้วก็ ไปต่อกับ ไฟบ้านใช้ต่อได้เลยครับนะครับเป็นพัดลมที่ดีงามเลยนะ เยี่ยมเลยชอบเลยประหยัดไฟไปเยอะครับผม ก็มารีวิวให้ดูสายและพัดลมนะครับเนี่ย นอนสบายไม่ต้องกลัวเปลืองไฟเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวเปลืองซื้อได้เลย